สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยการสรุปผลการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกคู่เมื่อคืนที่มีผลกระทบกับทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แพ้คาเอติฮัดสเตเดียมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับ โดยซิตี้ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ จากกวาดิโอในนาทีที่ สามสิบหก ช่วงครึ่งหลังนะครับแมนยูมาได้ประตูตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง จากจุดโทษของบรูโน่ เฟอร์นันเดสในนาทีที่ แปดสิบแปด ก่อนอามัด ดิอาโลนักเตะแมนยูที่โชว์ฟอร์มได้ดีเหลือเกินในช่วงนี้จะมายิงประตูชัยให้กับแมนยูในนาทีที่ เก้าสิบ นะครับทำให้ตอนนี้นะครับ สิบเอ็ด เกมหลังสุดในทุกรายการที่ซิตี้ลงแข่งซิตี้ก็แพ้ไปแล้วทั้งหมดถึง แปด เกมด้วยกันนะครับ และตอนนี้นะครับซิตี้ก็มีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกถึง เก้า คะแนนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทีมแมนยูมากๆนะครับ คู่ที่สองนะครับเชลซีนะครับเมื่อคืนก็เฉือนเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยเชลซีได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหมดครึ่งแรกจากมาร์คคูคูเรย่าในนาทีที่ สี่สิบสาม นะครับ แล้วมาได้ประตูที่สองในนาทีที่ แปดสิบ จากนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับมาได้ประตูตีไข่แตกหนึ่งประตูจากไบอันอึมเบอร์โมในนาทีที่ เก้าสิบ นะครับ แม้เมื่อคืนเชลซีจะชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้นะครับ แต่เชลซีก็ยังคงตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ดีนะครับ โดยตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ สอง คะแนนนะครับ โดยที่เชลซีลงแข่งมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่ หนึ่ง เกมนะครับ และคู่ที่สามนะครับเซาท์แฮมป์ตันคู่แข่งที่ลิเวอร์พูลต้องเจอในช่วงคืนวันพุธที่จะถึงนี้ในรายการคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับเมื่อคืนก็เละคาบ้านนะครับแพ้ให้กับสเปอร์ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อห้าเลยนะครับนักเตะสเปอร์ที่ทำประตูได้ก็มีเจมส์แมดิสันซนฮึงมินคูลูเซฟสกี้และปาเป้ซานะครับโดยเกมเมื่อคืนเซาท์แฮมป์ตันเสียถึงห้าประตูตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักเตะเซาท์แฮมป์ตันกำลังพยายามเตะไล่โค้ชอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันก็อยู่ในอันดับบ๊วยของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับก็ดูทรงแล้วตอนนี้นะครับก่อนแข่งนะครับลิเวอร์พูลก็ได้เปรียบเซาท์แฮมป์ตันอยู่เล็กน้อยแล้วเรื่องขวัญกำลังใจนะครับก่อนแข่งกันในคืนวันพุธนี้นะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกคู่เมื่อคืนนะครับที่มีผลกระทบกับทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอฟูแล่มของเอเลียตกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับเอเลียตยอมรับว่าเขาพอใจที่เขาและเพื่อนร่วมทีมได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นอีกครั้งว่าทีมลิเวอร์พูลพร้อมสู้เสมออดทนและไม่ยอมแพ้แม้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตามพวกเขาพยายามทำกันเต็มที่แล้วและเกือบชนะฟูแล่มได้อย่างน้อยการเสมอก็ดีกว่าแพ้แม้ว่าพวกเขาต้องการสามแต้มก็ตามแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปเรื่องที่สองนะครับเอเลียตเปิดเผยว่าเหตุการณ์ในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับฟูแล่มเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เสมอในวงการฟุตบอลเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือปฏิกิริยาตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าพวกเขาจะทำอย่างไรและสู้กันอย่างไรในฐานะทีมหากลิเวอร์พูลต้องการไปให้ไกลที่สุดในซีซั่นนี้พวกเขาก็ต้องแสดงปฏิกิริยาที่ดีออกมาให้เห็นเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้ายพวกเขาต้องแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าลิเวอร์พูลพร้อมสู้เพื่อทุกอย่างเกมกับฟูแล่มจึงเป็นตัวอย่างที่ดีของเรื่องนี้แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ไม่อยากแพ้และไม่อยากต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีก เรื่องที่สามนะครับเอเลียตมองว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นทีมที่มีนักเตะที่มีประสบการณ์มากมายนะครับจึงรับมือกับเหตุการณ์ที่ยากลำบากได้ดีพวกเขาเคยผ่านเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันกับในเกมกับฟูแล่มมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาจึงควรภูมิใจในตัวเองแม้พวกเขานะครับอยากจะชนะฟูแล่มให้ได้ก็ตามเรื่องที่สี่นะครับเอเลียตเปิดเผยว่าเขาพยายามเตรียมตัวให้พร้อมลงแข่งอยู่เสมอและรอเวลาที่จะได้ลงแข่งอย่างอดทนแม้บางเกมเขาก็ต้องยอมรับว่าเกมนั้นเขาจะไม่ได้ลงเล่นเพราะชล็อตไม่จำเป็นต้องใช้งานเขาก็ตามแต่นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนในทีมก็เตรียมตัวให้พร้อมเสมออยู่ดีและรอเวลาที่จะสร้างผลกระทบที่ดีให้กับทีมเหมือนอย่างที่โชต้าได้ทำเอาไว้ในเกมที่แข่งกับฟูแล่มเรื่องที่ห้านะครับเอเลียตยืนยันว่าเสมอยังไงก็ดีกว่าแพ้นะครับพวกเขาแค่ต้องพยายามพร้อมทั้งก้าวไปข้างหน้าต่อไปและนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเกมแข่งกับฟูแล่มไปใช้ต่อในเกมต่อไปบางทีหนึ่งแต้มที่ได้รับกลับมาในเกมนั้นนะครับอาจเป็นแต้มสำคัญในช่วงท้ายซีซั่นนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ไม่มีใครรู้อนาคตหรอกนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของเอเลียตนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของกัคโปกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับกัคโปยอมรับว่าเกมที่แข่งกับฟูแล่มเป็นเกมที่พวกเขาเหนื่อยมากนะครับเพราะพวกเขาพยายามสู้กันอย่างเต็มที่เพื่อผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับแม้สำหรับเขาแล้วนะครับเขาจะมองว่าผลเสมอไม่ใช่เรื่องที่น่าพอใจ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็สู้กันอย่างเต็มที่แล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาจึงควรภูมิใจในตัวเอง เรื่องที่สองนะครับ กัคโปเปิดเผยว่านักเตะลิเวอร์พูลมีสภาพร่างกายที่ฟิตมาก ส่วนกองเชียร์ในสนามก็มีส่วนช่วยเหลือพวกเขาเหมือนกัน โดยเฉพาะเวลาที่เล่นในบ้าน ที่ผ่านมาพวกเขาต่างฝึกซ้อมกันอย่างหนักนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมกับการเจอกับช่วงเวลาแบบนี้ แต่ก็หวังว่าเหตุการณ์ในเกมที่แข่งกับฟูแล่มจะไม่เกิดขึ้นบ่อยนักนะครับ แม้นักเตะลิเวอร์พูลจะมีสภาพร่างกายที่ฟิตมากก็ตาม เรื่องที่สามนะครับ กัคโปพูดถึงประตูที่ยิงได้ว่าเขารู้เสมอว่าซาร่าจะเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษในลักษณะนั้นแน่นอน หากซาร่าอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น เขาจึงแค่พยายามโหม่งบอลให้เข้าประตูให้ได้ ซาร่าและเขาช่วยกันทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยม เรื่องที่สี่นะครับ กัคโปเผยคำพูดปลุกใจของชล็อตช่วงช่วงพักครึ่งแรกว่าชล็อตนะครับได้เปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นเล็กๆน้อยๆช่วงพักครึ่ง ชล็อตต้องการให้พวกเขาเล่นกันอย่างดุดันและเข้มข้นมากกว่าเดิมทั้งตอนที่มีบอลและตอนที่ไม่มีบอลอยู่กับตัว ชล็อตยังพยายามให้พวกเขาเล่นกันให้บอกนะครับ ยังพยายามบอกให้พวกเขาเล่นกันให้ดีนะครับ เพื่อเรียกเสียงเชียร์แฟนบอลลิเวอร์พูลให้ได้อีกด้วย เพื่อให้แฟนบอลลิเวอร์พูลส่งเสียงเชียร์พวกเขาเหมือนที่ผ่านๆมาเวลาที่ลิเวอร์พูลต้องการประตู เขาคิดว่าพวกเขานะครับทำผลงานกันได้ดีเลยในช่วงครึ่งหลัง แม้ต้องใช้พลังงานมากมายก็ตาม แฟนบอลลิเวอร์พูลช่วยพวกเขาเป็นอย่างมาก เรื่องที่ห้านะครับ กัคโปยอมรับว่าเขาก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับ ที่พวกเขาไม่สามารถทำประตูชัยช่วงท้ายเกมได้ ทั้งที่มีโอกาสทำประตูมากมายช่วงท้ายเกม แต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วพวกเขาก็แค่ต้องเดินไปข้างหน้าต่อไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ แม้ว่าเกมกับฟูลแลมพวกเขาจะโชคร้ายที่ไม่สามารถทำประตูชัยช่วงท้ายเกมได้ แต่พวกเขาก็ได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าพวกเขาพร้อมสู้เสมอ และหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์ที่พวกเขาต้องตกเป็นรองเหลือนักเตะสิบคนในสนามอีกในซีซั่นนี้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้งพวกเขาก็จะพยายามหาทางเอาชนะคู่แข่งให้ได้ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของกัคโปนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูข้อมูลจากเว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มด้วยตัวเองเลยว่าโรเบอร์สันจะถูกแบนหนึ่งเกมในรายการฟุตบอลในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโรเบอร์สันจะไม่ได้ลงเล่นในเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับเซาท์แฮมป์ตันในรายการคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศที่สนามเซนต์แมรี่ในช่วงคืนวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคมนี้แน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับข่าวนี้ก็คือโรเบอร์สันจะกลับมาลงสนามช่วยลิเวอร์พูลได้อีกครั้งในเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับสเปอร์ที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมในช่วงคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับ ก็มารอดูไปด้วยกันนะครับว่าเกมในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับอาร์เน่อ ชล็อตนะครับจะส่งโรเบอร์สัน ลงเล่นหรือไม่นะครับส่วนตัวแล้วผมอยากให้อาร์เน่อ ชล็อตนะครับส่งโรเบอร์สันลงเล่นเหมือนเดิมนะครับเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจของร็อบโบให้กลับมานะครับเพราะผมยังคงมองว่าร็อบโบคือนักเตะคนสำคัญของทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับแม้ว่าพักหลังนะครับร็อบโบจะฟอร์มตกมากบ้างเล็กน้อยก็ตามนะครับแต่ร็อบโบก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญของทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับและก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าช่วงปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลจะซื้อแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาช่วยเหลือร็อบโบหรือไม่นะครับในอนาคตนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลกันนะครับในวันนี้นะครับผมนำข้อมูลมาจากหลายแหล่งข่าวเลยที่เชื่อถือได้นะครับแหล่งข่าวที่หนึ่งก็คือโฮเซ่เฟลิกซ์ดิแอสจากมาก้านะครับโฮเซ่เฟลิกซ์ดิแอสจากมาก้าสื่อดังสเปนที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับใน account ของเขานะครับก็ได้ออกมารายงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่าเทนต์อาร์โนนะครับปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่ลิเวอร์พูลยื่นให้ถึง สาม ครั้งแล้วนะครับสถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้ลิเวอร์พูลยืนยันว่าจะไม่ขายเทนต์อาร์โนช่วงเดือนมกราคมนี้แน่นอนและลิเวอร์พูลนะครับมั่นใจว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่เทนต์สำเร็จได้ แหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือลูอิสติลครับ ลูอิสติลนะครับนักข่าวสายหงส์จาก Daily Mail นะครับที่มีผู้ติดตามเกือบ สามหมื่น คนนะครับก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวตลาดนักเตะลิเวอร์พูลไว้สองเรื่องด้วยกันในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับลูอิสติลเปิดเผยว่ามิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายบอร์นมัธเป็นตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสซื้อเพราะสมเหตุสมผลในความเป็นจริงมากที่สุดนะครับเชื่อกันว่าอาร์เนอร์ ชล็อตเฝ้าติดตามส่องฟอร์มของเคอร์เคสมานานแล้วนะครับตั้งแต่เคอร์เคสเป็นนักเตะ เอ ซี มิลานและตั้งแต่ชล็อตคุมทีมอาแซกอักมาในเนเธอร์แลนด์ครับ เรื่องที่สองนะครับลูอิสติลนะครับเปิดเผยว่าเขานะครับไม่แน่ใจว่าลิเวอร์พูลยังจับตามองหรือสนใจในตัวแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายของฟูแล่มเหมือนเดิมหรือไม่เนื่องจากลิเวอร์พูลต้องการแบ็กซ้ายที่มีอายุน้อยนะครับและฟูแล่มน่าจะเรียกร้องเงินค่าตัวของแอนโทนีโรบินสันในราคาจำนวนสูงนะครับในราคาสูงนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางลูอิสติลนะครับ และแหล่งข่าวที่สามนะครับก็คือไลสตัมปะสื่อดังเมืองตูรินประเทศอิตาลีนะครับไลสตัมปะนะครับสื่อดังเมืองตูรินประเทศอิตาลีที่มีผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้านคนของ account ของเขานะครับก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลเข้าร่วมวงแย่งชิงตัวนะครับซามูเอเล่ลิชชี่กองกลางของโตริโนที่มีค่าตัวมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์อยู่นะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้ที่ผมนำมาฝากนะครับผมก็อย่าลืมนะครับเกมนัดต่อไปของทีมลิเวอร์พูลก็จะเป็นเกมวันคืนวันพุธที่จะถึงนี้ลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็นะครับคนที่นะครับไม่สามารถลงมีส่วนร่วมกับเกมได้นั้นนั้นแน่แน่นอนนะครับมีโรเบิร์ตสันนะครับและอาร์เน่อ ชล็อตนะครับส่วนอาร์เน่อ ชล็อตนะครับก็ไม่สามารถคุมทีมข้างสนามได้นะครับก็จะไปคุมทีมอยู่บนอัฒจันทร์นะครับและปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมือขวาและมือซ้ายของเขาอย่างชิปเก้ฮุชชอฟและก็จอห์นไฮติงกานะครับคอยดูแลนะครับคอยสั่งการนักเตะลิเวอร์พูลในเวลาอยู่ในสนามนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม